สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ อ้าวค่ะมาดูรถมาส่งอะไรคะ เต็มเลยนะคะ โอ้โห ส่งที่บ้านลุงพลนะคะ รถส่งของเต็มเลยนะคะ เราจะไปลุ้นดูว่าของอะไรนะคะที่มาส่งนี่นะคะ
บริการเร็วมากเลยนะครับ
จ้ะ
เพิ่งออกไปนี่แป๊บเดียวตีรถกลับมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แป๊บเดียวนะครับ
ถ้าเราถ้าถ้าเราหาของ
เยอะเลยไม่รู้กี่ตัวเนาะ
เพราะว่าเขาต้องการ
อืม ใส่ลงไป
สีฟ้าก็มีสีครีมก็มี
อันนี้อันนี้ใส่วันอะไรครับเนี่ยสีนี้
แต่ได้ทุกวันเนาะ
จักวันหนังต้องมีหลาย ๆ สีครับ
วันไหนก็ใส่ได้หมดถ้าอยากใส่
ลุงบอกให้เอาเข้าไปบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ก็ได้
โอ้
เพราะว่ามันเย็นแล้วนะคะ
เราต้องเรียงแถวแล้วล่ะค่ะ
ไลฟ์สองชั่วโมงกว่าเลยบอกเอ็ม
อ๋อ อันนี้ของพี่ไทยบ้านนอกค่ะ
บอกเอา
เจ้าบ่ได้ไปกับย่าบ่
ไม่ก็ไปกับตาชาญค่อยมาแล้ว
อ๋อเจ้าไปกับทาชาน
จ้า
บอกชวนค่อยเลย
โอ้ยค่อยคิดว่า
ค่อยอยากไปให้กำลังใจ
ค่อยคิดว่าจะไปกับย่าที่แรกนะว่าจะ
ค่อยก็โทรไปหาย่าอยู่
อืมค่อยคิดว่าจะไปกับย่าได้ถึงว่าไม่ชวนน่ะ ที่แรกเราไม่มีรถแต่เอารถที่ห้างค่อยละไป
คือบ่บอกค่อยสิได้พาไป
โอ้ย
เพราะว่าเรื่องศาลตำรวจนะค่อยอยากไปเพราะ
นึกว่าไป
ว่า จะได้ให้กำลังใจ
จ้านึกว่าไปกับย่าอาชีเราก็ไม่รู้ เพราะน้องเอ็มไม่เคยขาดกับ
จากร้าน
กันเลย
แต่ผู้ใหญ่ใจบุญก็คนเดิม
ผู้ใหญ่คนเดิม
ก็คือมาส่งมอบให้ลุงพลไปมอบต่อเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะเขาก็ทำเป็นของขวัญวันวันเกิดลุงพลย้อนหลังเหมือนเดิม
อ๋อ
นี่คือวันเกิดอ่าของขวัญวันเกิดลุงพลย้อนหลังเนาะ
ค่ะ
เป็นพัดลมนะคะ
มามาไอมาเจ้าเดียวกันนั่นแหละกับเตียง
จ้ะ
เมื่อเช้า
ต้องเดียวกันนะครับ
จ้ะ
ก็ส่งมอบในนามลุงพลเนาะ
ใช่
อ๋อค่ะ
ให้ซอย
ไม่เป็นไรค่ะ เราเรารับมาแล้วเราไปส่งต่อใครใครมอบก็ได้ค่ะทุกคน
เอาส่งต่อยืนยืนยืนส่งต่อมาเอาเก้าส่งต่อเก้าเอามาลอกมาแม่ยังมีส่วนร่วมแม่อยู่หันละเอายืนนะแม่
สวัสดีค่ะน้องเอ็มเดอร์เข้ามากดให้แล้วนะจ๊ะพี่สาวของน้องพันธุ์จากสเปนจ้าขอบคุณค่ะพี่วานิพาจ้า
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ ใจดีนะครับคนเดิมนะครับ ไม่รู้รีบพูดไปไหน
ไม่มีคนเฝ้ากลัวหายเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ให้ออกนาม
ไม่ประสงค์ออกนามใช่ไหมคะ
ผู้ใจใจดีไม่ประสงค์ออกนาม
พัดลมนะครับ พัดลมยี่สิบตัว
จ้ะ เป็นพัดลม
แล้วก็ผ้ากันฝนอีกสาม
ในนามลุงให้ส่งต่อที่
เอามาส่งบ้านลุงนะครับ เพื่อที่จะให้
เฝ้าของปะคะ
มอบนะครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
น่าจะ
กี่ลังนี่กี่ลังตัวใหญ่นะครับ
ยี่สิบลังค่ะ
อืม
ลังครับ
เนี่ยนะคะ พัดลม 20 ตัวนะคะ
ยี่สิบชุดเหมือนกัน ทุกอย่างยี่สิบหมดเลย
ทุกอย่างยี่สิบนะครับ
ยกเว้นตอนนี้สามสิบ
อ๋อ นี่เป็นผ้า
นักนักนักตัวนี้นักนักขอขอแห้งผู้ชายหน่อยจ้ะ
อันนี้หนัก
นี่เป็นขาแสลมไว้ใช่ไว้แม่เดี๋ยว
มันหนักนะต้องผู้ชายพี่พี่ฮันนี่มันหนัก มันหนักมาก
นี่นี่
ผ้าแสลม
ได้ไหม
ตอนนี้ก็ได้
เอาไว้ข้างๆนี่นะมาค่ะถอยค่ะเราจะหนี
เลยครับเออ
พี่จะบ้านนอกระวังหลังเด้อ
นี่เป็นผ้า เป็นผ้ายางเหรอเนาะ
ยกเข่าเลย
โอ้
อู้หนักดีกว่า
แก้มแบบเนี่ยยังบอกว่าหนักเลยนะคะทุกคน
มันแน่น มันแน่น
ไอ้ม้วนๆนี่คืออะไรเนี่ยเสือเหรอ
เป็นผ้าสแลม
ผ้าสแลม
กันแรมกันฝน
ผมนึกว่าบั้งไฟ
แลมกันฝน
เพราะว่าพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าใครจะไป ไปทำไปนี่ไง
โอ้
ทำล้อม
ล้มอีกเดือนลุง
ล้อมเป็นเขตนะเขตไว้
โอ้ไม่รู้ละใครล่ะ
คุณหายปวดหลัง
เขาจะมาอยู่บอก
แล้ว
ไม่ใช้ไม้ไม้ยาวครับเสียงเล็กลอดออกมาจาก
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณหนึ่งพันห้าร้อยท่านนะครับ
บ่อันเปิดมาแล้วอันเพื่อมันมันมันบ่หมุนเลยล่ะ
อืม
เออเปิดเล็กตัวนึง
แต่พอเสียบไฟกับหมุนครับ
ตา
ไม่เป็นไร
ว่ามีบบอกเอ็มสิได้ไปน้
เอาบอกอยู่อย่าสิบอก
โอ้ยยกเลยว่ะ
เอายกอีกอีก
ำ
ขอบคุณค่ะ
ที่นี่อยู่ไกลแบบว่าสุดขอบฟ้านะยังรู้ว่าลุงไปรับวันไหนลุงจิมมี่อยู่แค่ขาขึ้นก็ยังไม่รู้เลย
ทีหลังก็ไปไป
ไปไหนกันจ๊ะเราจะไปดูบั้งไฟนะครับ
ยังไม่ออก ยังไม่ไปนา
ท้องฟ้ามันสวยงาม
มาอีกแล้วคุณยานอวกาศอายุเป็นรูปเป็นรูปอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะได้ไปอีกไหม ไม่รู้ ไปอีกใช่ไหม
คงยังยังไม่รู้ยังไม่รู้คงยังไม่ได้ไม่ได้ไปมั้ง
สวยงาม
จ้ะ
อะไรก็ดูดีไปหมดเลย
นี่นะคะ นี่ก็คือรถมาส่งของอ่าให้กับอ่าที่พักคอยนะคะ ก็ผ่านจากลุงนะคะ FC ของลุงไม่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะค่ะโอ้ท้องฟ้าฝนจะมาแล้วปันป่วนอึบครึมอึบครึมมาแล้วลุงอ้าวอ้าวทำไมอ๋อ นี่ค่ะ
โทรถามย่าแล้วย่าบอกว่า
ที่สพ
ไม่ไม่มีใครไปมีมีเอ่อน้าต่ายไปคนเดียว
ก็เลยก็เลยไปเป็นเพื่อนหน้าต่าง
ตัวตัวตัวนี้นะมันตกอยู่ที่พันสองห้าสิบค่ะ มันมันเป็นสไลด์ แต่ถ้าไอ้เป็นขนาดกลางจะอยู่ที่ราคาแปดร้อยห้าสิบ
มันรุ่นเดียวกันกับผมที่ใช้ที่บ้าน
พันสองห้าสิบค่ะ
พันสองห้าสิบ
ค่ะ
ก็ถือว่าดีเนาะ
เป็นราคาส่งค่ะ
เนี่ยเราทำไมผมถูกโฉลกกับวีฮักก็ไม่รู้ครั้งก่อนวีฮักเอามาให้น่ะพัดลม
มันเป็นตัวนี้มันเป็นตัวรองตัวรอง
สองร้อย
ครับ
ตัวตัวรองของฮาตาลิ แต่ตอนนี้ฮาตาลิแต่ไม่ได้ขึ้นแพงมาก
อืม
ใช่ฮาตาลิแพงมากราคาส่งแพงมาก
เอ้าร้านเจ้ามาอีกแล้วบอก
อืมจ้ะ
ขออนุญาต
คลิปนี้เราก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ